เรนูนครดอนดินถิ่นผู้ไทยสาวสวยรวยน้ำใจเลิศวิไลในวัฒนธรรมสำนักงานเทศบาลตำบลเรนูนครตั้งอยู่เลขที่249หมู่สองตำบลเรนูอําเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมเทศบาลตำบลเรนูนครบริหารงานโดยนางรัตนาพรคงครามนายกเทศมนตรีตำบลเรนูนคร นายนิวชนบัวสายรองนายกเทศมนตรีตำบลเรนูนครนายทรงเกียรตินาสมรองนายกเทศมนตรีตำบลเรนูนครนางหงษุดาแก่นจันเลขานายกเทศมนตรีตำบลเรนูนครนายฉลองแสนลัง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเรนูนครฝ่ายนิติบัญญัติสภาเทศบาลตำบลนายเด่นตชัยบัวสายประธานสภาเทศบาลตำบลเรนูนครนายชุมพรล่าสุพรมรองประธานสภาเทศบาลตำบลเรนูนครและสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งทำหน้าที่เป็นตัวแทนเสียงของประชาชนรับผิดชอบในการพิจารณาออกข้อบัญญัติท้องถิ่นกำหนดนโยบายด้านต่างๆ รวมถึงให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของชุมชนหัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วยนายรพีพัฒมหาโคตรปหลัดเทศบาลวาทีร้อยเอกธนาวุฒิศริอินรองปลัดเทศบาลนางสาวจุธามาตคุ้มสับรมหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลนางวันวิสาอิงเอนุกภูมินวยการกองคลัง นายอภิชาติโชคเจริญไพศาลผู้อำนวยการกองช่างนายพิศดารผลโยนผู้อำนวยการกองการศึกษานางยาวลักษณ์เขตจรรธิ์ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดลอ้อม องการศึกษาเทศบาลตะบนเรนูนครโดยภารกิจสําคัญประการแรกของเราคือการดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตะบนเรนูนครสถานที่ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของเด็กๆอายุ2-5ปีเราจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายผ่านการเล่นเพื่อให้เด็กๆได้สำรวจค้นพบและเติบโตอย่างเต็มศักยภาพในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและปลอดภัย เรายังให้ความสําคัญกับการส่งเสริมสุขภาพและพลานามัยของทุกคนในชุมชนผ่านการดูแลสนามกีฬามือเวสเตเดียมซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งการออกกําลังกายกีฬาและนันทนาการของชาวเรนูนครสนามกีฬาแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงลานประลองฝีมือของนักเรียนและนักศึกษาจากทุกสถาบันเท่านั้นแต่ยังเป็นพื้นที่เปิดกว้างสําหรับประชาชนทุกคนที่จะได้มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการออกกําลังกายเรียกเหนื่อในยามเย็นหรือเป็นสถานที่สําหรับจัดกิจกรรมชุมนุมต่างๆเพื่อเสริมสร้างความรักและ ความสามารถี่ของคนในชุมชนและอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราคือสระว่ายน้ำเทศบาลแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพที่ดีของเยาว,วชนและประชาชนทั้งในและนอกเขตเทศบาลเรามุ่งหวังให้ทุกคนได้ออกกําลังกายเพื่อสร้างเสริมร่างกายที่แข็งแรงยิ่งไปกว่านั้นเราตระหนักถึงความสําคัญของความปลอดภัยทางน้ําจึงได้จัดหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อเอาตัวรอดในน้าโดยทีมครูฝึกผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่จะมอบทักษะจําเป็นในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นสร้างความมั่นใจให้ทุกคน สามารถใช้ชีวิตประจําวันได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขกองการศึกษาเทศบาลตำบลเรนูนครเราทุ่มเทเพื่อพัฒนาศัก,กยภาพสร้างสัชคมชนที่เข้มแข็งและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนกองสาธารณาสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลเรนูนครมีภารกิจในการดูแลคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของประชาชนทั้งการจัดตั้งกองทุนชัดภก,กิจสุงเคราะห์จากขยะรีไซเคิลการประกวดชุมชนตามโครงการ เรนูนครเมืองน่าอยู่และการดูแลตลาดสดให้ได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัยนอกจากนี้ยังดำเนินโครงการพ่นหมอกควันป้องกันโรคให้เลือดออกดูแลโรงค่าสัตว์ให้ถูกสุขลักษณะให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวมถึงการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและสนับสนุนกิจกรรมอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดยั่งยืนด้วยความมุ่งมั่นดังกล่าว ทำให้ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนระดับประเทศประจำปี2555จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตราชสุดาสยามบรมราชกุม,มารีสำนักปลัดเทศบาลทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนการดำเนินงานของเทศบาลดูแลด้านการบริหารงานบุคคลการจัดทำนโยบายและแผน รวมถึงภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อให้การทำงานของเทศบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องพร้อมทั้งให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากหลากหลายพื้นที่รับผิดชอบการจัดโครงการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุนครพนม38และจัดกิจกรรมส่งต่อกำลังใจผู้สูงวัย100ปีเพื่อสร้างความอบอุ่น และคุณค่าทางจิตใจให้แก่ผู้สูงอายุในชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยจัดประชุมคณะกรรมการชุมชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นและขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นนอกจากนี้ยังดำเนินโครงการขุดลอกผักตกชวากอเตยป่าและไมยาราบยักษ์เพื่อฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมสำนักปลัดเทศบาลจึงเป็นกำลังสำคัญที่เชื่อมโยงทุกภารกิจ เพื่อให้เทศบาลตำบลเรนูนครพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนกองคลังมีหน้าที่ดูแลด้านการเงินการบัญชีการพัสดุและการจัดเก็บรายได้ท้องถิ่นเพื่อให้เทศบาลมีงบประมาณเพียงพอต่อการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องลงพื้นที่สำรวจภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภาษีป้า รวมถึงการจัดเก็บค่าขยะมูลฝอยเพื่อให้เกิดการจัดเก็บรายได้อย่างเป็นธรรมและโปรง่งใสพร้อมทั้งส่งเสริมบุคลากรเข้ารับการอบรมหลักสูตรการบันทึกบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระบบ n e w e l a s ประจำปี2568เพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารการคลังของเทศบาลตำบลเรนูนครกองช่างมีหน้าที่สำคัญในการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคของเทศบาลทั้งการออกแบบ ควบคุมอาคารและดูแลการก่อสร้างรวมถึงการบำรุงรักษาและซ่อมแซมถนนเพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัยนอกจากนี้ยังให้บริการประชาชนด้านงานช่างตรวจสอบดูแลและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อก,การพัฒนาอย่าง,งยั่งยืนในเขตเทศบาลตำบลเรนูนคร เทศบาลตำบลเรนูนครมุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่ชุมชนเมืองเก่าสู่การเป็นเมืองอนุรักษ์วิถีชีวิตชุมชนและเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมผู้ไทยผ่านแผนงานโครงการสำคัญมากมายดังนี้ 1. ออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนคนเดินเมือง 2. การพัฒนาเส้นทางประวัติศาสตร์ย่านชุมชนเก่า Heritage Walk 3. ออกแบบและพัฒนาทางเดินเท้าของเมือง 4. การศึกษาและออกแบบพัฒนาเส้นทางขนส่งสาธารณะขนาดเล็กเมืองเรนูนคร 5. การออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบสนามกีฬาเรนูนคร 6. ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสนามกีฬาอำเภอเรนูนคร 7. การปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณลานอเนกประสงค์เพื่อเป็นลานกิจกรรมเมืองภูไทย 8. การออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป 9. ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณตลาดสุดเทศบาลเรณูนครและบริเวณโดยรอบ 10. ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณ5แยกอนุสาวรีย์ภูไทย 11. ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหมู่บ้านชุมชนภูไทยเรณูนครเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว 12. ว่างผังแม่บทวัดพระธาตุเรณู 13. ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดบุรพารามและพื้นที่โดยรอบเทศบาลตำบลเรณูนครภายใต้การนำของนางรัตนาพรคงพราม นายกเทศมนตรีตำบลเรนูนครและคณะผู้บริหารยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนมุ่งขับเคลื่อนเมืองเรนูนครสู่การเป็นเมืองอนุรักษ์วัฒนธรรมผู้ไทยควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนเพื่อให้เรนูนครก้าวสู่การเป็นเมืองที่เจริญมั่นคงและอุดมสมบูรณ์